สวัสดีครับผมก็มาเจอผมกูบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม เราจะมาทำคลิป ทำ quest สัตว์เทวะนะครับผมทำ quest สัตว์เทวะนะครับผมวิธีการทำง่ายๆนะครับผมด้วยการรับ quest อันบนสุดนะครับผม นะครับชื่อ quest จะเป็นชื่อว่าลูกไก่ฤดูร้อนที่ออกมาจาก ลานบ้านนะครับผมอ่านี่คือมันจะเป็นคัมภีร์สำหรับเลี้ยงไก่ นะครับผม quest นี้ทุกคนทำจนจำได้แน่เพราะว่าทำต้องทำสิบห้าวันถึงจะเป็นไก่ขั้นสุดท้าย นะครับผมสำหรับสายฟรี นะครับผม รับแค่ quest เดียวก็พอหรือใครจะรับสองอันก็ได้สองอันคืออันไหนอันนี้ครับแต่รับแล้วมันก็ส่งไม่ได้จนกว่าจะส่งอันแรกก่อนนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ต้องรับไป นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า quest อ่ะไม่ได้ทำง่าย นะครับผมมัน drop ช้า นะครับผม มัน drop ช้านะครับผม เราเนี่ยต้องทำ quest แรกก่อนนะครับ quest แรกกันแหละนะครับผมไม่จำเป็นต้องรับสองอันก็ได้เราเราทำ quest นี้เสร็จ นะครับผมยี่สิบชิ้นเราก็ไปรับ quest ที่สองแล้วก็ส่งมันจะได้สัตว์เทวะ หลังจากนั้น ถ้าเราจะอัปเกรดสัตว์เทวะของเราเราก็ทำ quest แรกอีกสี่วัน นะครับผมทำ quest แรกอีกสี่วัน นะครับผมทำ quest แรกสี่วันเสร็จนะครับผม เราก็ส่ง quest อัปเกรดนะครับผม นะครับผม ส่ง quest อัปเกรดเดี๋ยวเราอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับขอ warp มาจุดที่เรา ทำ quest ก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราทำ quest เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะมาพูดถึง quest ใหม่นะครับผม quest หลังจากเรารับ quest ภารกิจนะครับผม ลูกไก่ฤดูร้อนที่ออกมาจาก ลานบ้านนะครับผมเพื่อรับคัมภีร์ในการเลี้ยงไก่นะครับผมเลี้ยงไก่เลี้ยงลูกไก่นี่แหละ นะครับผมจากนั้น เราก็จะไปรับ หลังจากเราได้ item ครบยี่สิบชิ้นที่เรา drop drop อยู่นะตอนนี้เราได้แค่สองชิ้นนะครับผมเนื้อไก่เนี่ย เนื้อเนื้อก้อนเนื้อไม่ใช่เนื้อไก่ก้อนเนื้อนะครับผม เราต้องได้ทั้งหมดยี่สิบชิ้นเพื่อไปส่ง quest นะครับผมเพื่อไปส่ง quest นะครับผมแล้วเราจะได้คัมภีร์นี้มา หลังจากเราได้คัมภีร์นะครับผมหลังจากเราได้คัมภีร์เราก็จะไปส่ง quest เจ้าลูกไก่รีบมานะเราก็จะได้ลูกไก่ขั้นหนึ่ง อ่าลูกไก่ขั้นหนึ่งเลยนะ ลูกไก่ขั้นที่หนึ่ง แล้วก็วันพรุ่งนี้นะผมถ้าเราจะอัพขั้นวันพรุ่งนี้เราก็ทำ quest อีก ทำ quest อีกคือ quest เดิม quest เดิมที่เราทำนี่แหละเนี่ย quest คัมภีร์เนี่ยแหละ ทำไปอีกสี่วัน เพื่อจะอัพไก่เป็นขั้นสอง อ่า ทำไปอีกสี่วันเพื่ออัพไก่เป็นขั้นสองไม่ใช่ขั้นสองยังไงหรอกเนี่ย อัพความแข็งแกร่งขึ้นหนึ่งนะครับผม อ่ะมันจะกลายเป็นขั้นสอง แต่เราต้องสี่วันก่อน นะครับ สี่วันก่อน หลังจากนั้นเสร็จ สองไม่พอใจครับทำ quest เดิม quest ที่ล่าเนื้อเนี่ยยี่สิบชิ้นเนี่ยอีกห้าวันครับ เราก็จะได้ขั้นสาม อ่า นั่นแหละครับ ขั้นสามไม่พอใจอีกนะครับเราก็ต้องทำ quest ไปอีก นะครับผมทำ quest ไปอีกห้าวัน นะครับผม เราจะได้ขั้นสี่อ่านี่แหละขั้นสี่เนี่ยคือขั้นสุดท้ายของเรานะครับสำหรับสายฟรีคือขั้นขั้นฟรีขั้นสี่เนี่ยคือเท่านี้ นะครับผมสำหรับสายที่เสียตังค์คือ item ที่ดึงจาก shop นะครับ สายฟรีคืออันนี้ นะครับ ส่วนใน quest สุดท้ายนี่ล่ะ quest สุดท้ายนี่ผมบอกเลยไว้ทำหลังหมดกิจกรรมหรือว่า คุณ จะไม่ได้เล่นในช่วง วันเวลาที่กำหนดที่จะแบบก่อนที่จะหมดกิจกรรมหรือว่าวันไหนๆนะผมเพราะว่ากิจกรรมมันมีถึงวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเราสามารถส่งได้วันที่ หนึ่ง เผื่อ เผื่อเราตื่นมาไม่ทัน นะครับผมพอปิดเซิร์ฟเราก็อดได้ของรางวัลของรางวัลของ quest นี้คืออะไร อี เอ็กซ์ พี ตามเวลของตัวละคร นั่นแหละครับ และถ้าส่ง quest นี้ไก่ของท่านจะหายไป เข้าใจไหม คือสัตว์เทวะธรรมดาเนี่ยของคุณจะหายไป นะครับ นะครับ ใช่แล้ว นะครับผม คือหนึ่งตัวละครเนี่ยสามารถทำ quest ได้ครั้งเดียว ในหน้าที่นี้คือสัตว์เทวะแค่ตัวเดียวแต่แค่อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าส่งไปแล้วสัตว์เทวะไม่สามารถกู้คืนหรือว่าเรียกกลับคืนมาได้นะครับผมย้ำ นะครับ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest ไปก่อน นะครับ ชิวๆไปนะครับผม รู้สึกว่าตี้แม่เนี่ย drop ไวหรือว่าเราฆ่า monster ไวไม่รู้เหมือนกัน นะไวในระดับหนึ่งนะครับเราต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนใกล้เสร็จ นะครับผม โอเคครับตอนนี้ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมได้ยี่สิบชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามาวันบันเลยนะครับผมเพื่อส่งภารกิจนะครับ ส่งภารกิจกัน นะครับ นะครับผม เดี๋ยวเราได้คัมภีร์แล้วเราก็แลกสัตว์เทวะเลยนะครับผม นะครับผม สบายสบาย ชิวๆนะครับผมได้คัมภีร์ รับอันแรก จากนั้นรับอันที่สองแล้วก็ส่ง ปั๊บ อย่ากด อี เอส ซี ไว้ เดี๋ยวมันจะหายไปอ่าได้แล้วนะ นี่ครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ภารกิจง่ายๆส่วนวันพรุ่งนี้นะครับผมเราก็ทำ quest นี้ ไปอีกสี่วันนะครับผมเพื่อจะอัปเกรดขั้นหนึ่งอันนี้ นะครับผม แล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็ทำไปอีกห้าวันเพื่ออัปเกรดขั้นนี้ขั้นสอง แล้วก็เราถ้าทำอันนี้ไปอีกห้าวันอัปเกรดเป็นขั้นสามนะครับอัปเกรดสามเพื่อเป็นขั้นสี่ นะครับผมส่วนอันสุดท้าย บอกเลยใกล้หมดกิจกรรมหรือว่าคุณไม่เล่นแล้วใกล้หมดกิจกรรมแล้วไม่มีเวลาแล้ว คุณส่งอันนี้ สัตว์เทวะของคุณก็จะหายไปและก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ตามเลเวลของตัวละครเท่านั้นครับจบพลิงง่ายนิดเดียว เข้าใจตรงกัน นะครับผมเข้าใจตรงกันนั่นแหละคือเหตุผลว่าอันสุดท้ายอันระวังที่สุดนะครับผม นะครับผมทั้งของกิจกรรม หรือว่าของที่มาจากช็อปหายเหมือนกันนะครับผมบอกเลยหายเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนครับผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ